ชื่อกันทิมาแสงอรุณ เป็นอาจารย์ประจำหมวดวิชาลายรดน้ำ ภาควิชาศิลปะร่วมสมัย วิทยาลัยช่างศิลป์นครศรีธรรมราช สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม วันนี้จะมาสาธิตการลงรักปิดทองลายรดน้ำในวิชา ลายรดน้ำ1ของชั้นปวช 3 ค่ะ ขั้นตอนในการที่เราจะทำลายรดน้ำเราจะมารู้จักวัสดุอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ในการทำลายรดน้ำนะคะ วัสดุหอระดาน หอระดานก้อนฝนให้เป็นผง กาวกระถิน นำมาต้มให้เป็นน้ำเพื่อใช้ผสม ฝักส้มป่อยแห้งนำมาต้มกรองเอาน้ำ ยางรักใช้ในการเช็ดรักปิดทอง ลูกประคบ แป้งดินสอพองห่อผ้าขาวใช้ในการโรยแบบปลุก พู่กันเบอร์0พิเศษและขนาดต่างๆใช้ในการตัดเส้นหอระดาน สะพานรองมือใช้รองมือในการตัดเส้นหอระดาน โกล่งบดยาใช้ผสมน้ำยาหอระดาน แผ่นทองคำเปลวแท้ใช้ปิดทอง แผ่นพื้นอะคริลิกใช้ในการตัดเส้นหอระดาน
ในการทำลายรดน้ำขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเลือกแบบมาก่อนนะคะ โดยการหาแบบหรือร่างแบบขึ้นมานะคะ โดยการ ตัดเส้นถมดำเพื่อดูน้ำหนักของลายนะคะ พอเราได้แบบอย่างนี้มา เราจะมาทำแบบปรุในขั้นตอนต่อไปนะคะ พอเราได้แบบถ่ายเอกสารมาอย่างนี้นะคะ เราก็เอากระดาษไขมาวางทาบบน เพื่อจะทำแบบปรุนะคะ ในการทำแบบปรุอันนี้อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษไข อันนี้นะคะเราได้แบบที่พร้อมจะปรุแล้วก็เตรียมแผ่นโฟมมารองด้านล่าง หรือกระดาษหนังสือพิมพ์ที่มีความหนามาวางด้านล่าง เพื่อจะทำเป็นที่รองของการปรุนะคะ เข็มปรุก็จะมีความยาวประมาณ 1 มิลนะคะ อย่าให้ยาวมาก เนื่องจากว่าถ้าเรายาวมากเนี่ยการปรุหรือว่าการ ปักลงไปลงบน แบบปรุเนี้ยค่ะ มันจะทำให้ช้าแล้วก็หนืดนะคะนี้วิธีการปรุเราก็ปรุตามลายนี้ไปเลยนะคะ วางเข็มปรุให้ตรง แล้วก็ปักลงไปตามเส้นแบบนี้นะคะ ในการ ดึงปลายเข็มออกมานะคะอย่าให้มันยาวมากให้เราดูปลายเข็มประมาณ1มิลหรือไม่เกิน2มิลนะคะแล้วก็ ปักลงไปวาง ดินสอให้ตรงนะคะเพื่อไม่ให้เข็มหรือรูของเข็มปลุนี้เป็นรอยถาก นะคะถ้าเราต้องการดูว่า รอยปลุของเราเนี่ยสม่ำเสมอหรือห่างกันมากน้อยแค่ไหนให้เรากลับด้านไปดูด้านข้างด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลองดูว่าเส้นของเราเนี่ยมันถี่หรือมันห่างเกินไปก็สามารถปรับได้ค่ะ พอเราปลุเสร็จแล้วนะคะเราก็แกะกระดาษไขออกมาจาก แบบที่เราถ่ายเอกสารมานะคะเราก็จะได้แบบปลุแบบนี้นะคะที่เป็นลายเส้นปลุแบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้พื้นแผ่นอะคริลิกนะคะในการสาธิตครั้งนี้นะคะแผ่นอะคริลิกเนี่ยมันก็จะมาในลักษณะที่มีพลาสติกห่อ2ด้านนะคะให้เราแกะด้านใดด้านหนึ่งเพื่อจะนำพื้นไปล้างนะคะวิธีการลอกออกก็คือลอกออกจากด้านมุมนะคะแล้วค่อยๆลอกออกมา แบบนี้นะคะและเดี๋ยวเราจะนำพื้นไปล้างเพื่อลดความมันวาวของพื้นอันนี้นะคะ ในขั้นตอนของการล้างพื้นนะคะแผ่นอะคริลิกอันนี้นะคะมันจะมีความมันวาว ของยางที่เราลอกออกไปเมื่อกี้ทีนี้เราจะใช้ดินสอพองเนี่ยค่ะที่เป็นแป้งมา ล้าง นะคะโดยการใช้น้ำพรมลงไปเสร็จแล้วใช้ดินสอพองโรยลงไปนะคะ โรยลงไปใช้มือ บีบแป้งให้ละเอียดนะคะวน ดินสอพองให้ทั่วแผ่นนะคะค่อยๆใช้แรงมือในระดับที่เท่ากันนะคะ วนไปเรื่อยๆจนกว่าดินสอพองจะแห้งแล้วก็หลุดออกจากพื้น ไม่ต้องกดให้แรงมากเนื่องจากว่าถ้าเรากดแรงมากเนี่ย ฝุ่นแป้งดินสอพองจะทำให้พื้นเป็นรอย อันนี้ดินสอพองก็จะเริ่มหลุดแล้วนะคะก็จะค่อยๆให้มันหลุดออกไป
นี่ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดนะคะส่วนที่ตรงไหนที่ยังมีความมันอยู่เราก็เอาฝุ่นแป้งมาลูบซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะสังเกตจากความมันก็คือเราจะเห็น แสงสะท้อนที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆเหงื่อติดอยู่เราก็จะลูบด้วยฝุ่นแป้งดินสอพองอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะตัดเส้นกันนะคะเราก็มาผสมน้ำยาหอระดานกันก่อนนะคะอุปกรณ์ในการผสมก็จะมีโกร่งนะคะ แล้วก็มีตัวผสม3อย่างมีหอระดานฝักส้มป่อยนะคะแล้วก็กาวกระถินค่ะ ในการผสมนะคะเราจะเริ่มใส่จากหอระดานก่อนนะคะอัตราส่วนจะเท่าๆกันนะคะก็คืออย่างละ1ช้อน น้ำฝักส้มป่อย1ช้อน กาวกระถิน1ช้อน คนทุกอย่างให้เข้ากันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ โกร่งบดยาจะเป็นตัวช่วยให้ หอระดานมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ เราคนจนผงหอระดานกับน้ำยา2ส่วนที่เราใส่ไปนะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเทสว่าน้ำยาหอระดานใช้ได้หรือเปล่านะคะ
วิธีการเทสก็คือ นะคะ เอาน้ำยาหอระดานที่เราผสมไว้เนี่ยจุ่มด้วยพู่กันตัดเส้นเบอร์0พิเศษนะคะ แล้วใช้สะพานรองมือในการ วางแล้วก็เทสบนพื้นนะคะ เพราะว่าพื้นอันนี้เราล้างสะอาดแล้วไม่สามารถ เอามือไปวางทับได้เนื่องจากมือของเราเนี่ยมันจะมีเหงื่อ ถ้าเราเอามือไปทับบนแผ่น ก็จะทำให้มันมีคราบเหงื่อและทำให้ปิดทองยากนะคะ หรืออาจจะปิดทองไม่ติดเลย มาเทสตรงขอบของแผ่นอะคริลิกที่เราต้องการนำมาใช้นี่นะคะ ก็เทสไว้เป็นเส้น ประมาณนี้นะคะ รอจนแห้งสนิทแล้วเราใช้สำลีนะคะ ใช้สำลี ม้วนให้เป็นก้อน แล้วก็เดี๋ยวจะถูดูว่าหลุดหรือเปล่า นะคะ ใช้แรงมือนิดนึงในการ ถูนะคะ ถ้าไม่หลุดแสดงว่าน้ำยาใช้ได้ อันนี้หมายความว่าน้ำยาเราใช้ได้นะคะ น้ำยาหอระดานของเราเดี๋ยวเราจะ ไปขั้นตอนต่อไปก็คือจะ โรยแบบวิธีการโรยแบบนะคะ เราก็ได้แบบปลูกที่เราปลูกไว้เมื่อข้างต้นแล้วนะคะ แล้วก็มาวางตามรูปแบบที่เราต้องการว่าจะให้ลายอยู่ในระดับไหนบนแผ่นพื้นของเรานะคะ อันนี้ก็วางให้อยู่ในตรงกลาง เป็นรูปคล้ายๆหยดน้ำ ให้อยู่ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้ลูกประคบนะคะ ในการลูบในการโรยแบบ ค่อยๆลูบ นะคะค่อยๆลูบ วิธีการลูบก็คือจะลูบจากซ้ายไปขวา จากบนลงล่างได้นะคะ แต่ห้ามลูบวน เนื่องจากว่าจะทำให้ แบบปรุเราขาดได้นะคะอันนี้เราก็จะค่อยๆลูบไป
พอเราโรยแบบจนทั่วแล้วนะคะโรยฝุ่นแป้งโรยลูกประคบจนทั่วแล้ว ก็เช็คดูว่า ฝุ่นแป้งติดลงบนพื้นทั่วหรือเปล่า ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ กดแบบไว้แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งเปิดแบบนี้นะคะ เช็คดูว่า ฝุ่นแป้งติดครบตามแบบที่เราโรยไว้ไหมทั่วหรือเปล่านะคะ ถ้าทั่วแล้วเราก็สามารถยกออกได้เลย แต่ถ้าไม่ทั่วเราก็วางกลับลงไปเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยฝุ่นแป้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะคะ ในส่วนที่เราคิดว่ามันยังไม่ชัดไม่ติดเราก็สามารถหมุนมือลงไป แต่เรามัดระวังอย่าให้มือโดนพื้น นะคะ หรือให้โดนได้น้อยที่สุดนะคะนี้ เราก็จะเช็คดู อันนี้ทั่วแล้วเราก็สามารถยกแบบออกได้นะคะ ค่อยๆเลื่อน อันนี้ก็เป็นแบบการโรยแบบที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เริ่มขั้นตอนต่อไปก็คือตัดเส้นตามฝุ่นแป้งที่เป็นเส้นปลุแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนต่อไปก็จะใช้น้ำยาหอระดานที่เราผสมไว้นะคะ แล้วก็ได้มีการทำการเทสเรียบร้อยแล้ว เป็นการตัดเส้นตามฝุ่นแป้งนี้นะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นการตัดเส้นน้ำยาหอระดานนะคะ บนแผ่นพื้นนะคะ ที่ได้เตรียมไว้แล้วก็ได้โรยแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำสะพานรองมือมาวาง ระหว่างงานผ่านงานไว้แบบนี้ เพื่อรองมือไม่ให้มือไปโดน หรือทับฝุ่นแป้งที่เราได้โรยแบบไว้นะคะ ก็คือให้เราล่างเส้น นะคะ ตามเส้นปลานี้เลยนะคะ ค่อยๆลาก เทคนิคการตัดเส้นหอระดานก็คือ เราจะตัดให้ตัวลาย เรียกว่าแบบ ปลายเปิดเพื่อไม่ให้ยอดลายมันกุดนะคะ
ในกรณีที่เราตัดเส้นแล้วเกิดการผิดนะคะ เราก็ หรือเส้นมันคลาดเคลื่อนจากต้นแบบเราสามารถลบได้นะคะ วิธีการลบก็คือนำเอาดินสอพองผสมน้ำให้มีความเหลวนะคะ แล้วก็ใช้สำลี พันไม้ขนาดเล็กมาลบในส่วนที่เราทำผิด นะคะ ลบจนสะอาด แล้วเราก็สามารถตัดเส้นส่วนตรงนั้นใหม่ได้ค่ะ
พอเราเริ่มตัดเส้นเป็นเส้นรอบนอกได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีเส้นรายละเอียดด้านในเรียกว่าเส้นแลนะคะ เราก็ใช้พู่กัน ปรับขนาดเส้นให้เล็กลงนะคะ แล้ว ใส่ด้านใน ของตัวลายนะคะ ลายรดน้ำเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ ขนาดของเส้นนะคะ ไม่สามารถทำแรงเงาได้ นะคะ จึงให้ความสำคัญกับ ความหนาบางของเส้นเพื่อเป็นน้ำหนักของลายนะคะ
หลังจากที่เราตัดเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการถมพื้นด้วยน้ำยาหอระดาน เราก็จะปรับพู่กันให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นพู่กันเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 พิเศษนะคะ เพื่อเป็นการถมพื้นในระหว่างช่องของลายนะคะ ก็จะแทรกเข้าไปนะคะ ถมเพื่อเน้นตัวลายให้โดดเด่นขึ้นมานะคะ ตามแบบที่เราได้เลือกไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะคะในส่วนของการถมอันนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้น้ำยาหอระดานเข้าไปในส่วนที่เราได้ตัดเส้น เป็นลายไว้นะคะ ต้องค่อยๆลากๆมือลงไปนะคะ แล้วถมพยายามอย่าให้ เห็นพื้นนะคะ เป็นจุดๆเรียกว่าเป็นตามดนะคะ เราต้องถมให้เนียนและละเอียดนะคะ อันนี้น้ำยาหอระดานจะเป็นตัวกั้นไม่ให้ทองโดนพื้น เมื่อเรากระทบเส้นถมลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเก็บรายละเอียดในส่วนที่เป็นช่อลายหรือรายละเอียดของตัวภาพที่เราต้องการให้มีความละเอียดมากขึ้นนะคะเราก็จะใช้พู่กัน ตัดเส้นเป็นเส้นเล็กๆนะคะ เราก็จะใส่เส้นแลลงไปในพื้นที่ที่เราต้องการจะใส่นะคะโดยการทำพู่กันให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะลากขึ้นไป ในพื้นที่ที่เราต้องการใส่
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบการตัดเส้นกระทบลายเรียบร้อยแล้วนะคะของน้ำยาหอระดานที่เราจะทำการปิดทองในขั้นตอนต่อไปนะคะในการปิดทองก็จะมีอุปกรณ์คือน้ำยาลักนะคะแล้วก็แผ่นทองคำเปลวแท้ขนาด 4x4 เซนอันนี้นะคะแล้วก็ลูกประคบที่มีฝุ่นแป้งดินสอพองอยู่ด้านในนะคะใช้ทำความสะอาดพื้นในการที่เราจะเช็ดน้ำยาลักลงไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะทำความสะอาดพื้นโดยการใช้ลูกประคบเนี่ยค่ะลูบบนชิ้นงานนะคะเพื่อเอาฝุ่นแป้ง ที่เป็นเส้นรอยปรุทีแรกออกนะคะลูบออก เสร็จแล้วเดี๋ยวจะใช้สำลีในการ เช็ดอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อเช็คว่าเส้นเนี่ยมันจะหลุดหรือเปล่านะคะถ้าเส้นหลุดเราก็สามารถซ่อมได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะเช็ดลักปิดทองนะคะเราก็เช็ด นะคะใช้วิธีเช็ดวนไปแบบนี้นะคะเรื่อยๆให้ทั่วตรงไหนหลุด เราก็ ใช้น้ำยาหอระดานซ่อมในส่วนที่หลุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาลักนะคะเช็ดลงไป
เราจะเช็ดเป็นลักษณะ วนนะคะ ที่การเช็ดก็จะเช็ดแบบนี้ให้ทั่วเราสังเกตถ้าสีดำมันเคลือบให้ทั่วในส่วนที่เราตัดเส้นไว้นะคะวนไปเรื่อยๆนะคะอันนี้นะคะเป็นการเช็ดให้ทั่ว ครั้งที่1นะคะครั้งต่อไปเราเรียกว่าการถอนลักนะคะก็คือเอาสำลีเช็ดเหมือนเดิมนะคะโดยที่ไม่ต้องจุ่มน้ำยาลักอีกนะคะเพื่อเป็นการดึงน้ำยาลักที่ติดอยู่ที่พื้นงานออกนะคะก็ทำเหมือนเดิมนะคะปั้นก้อนสำลีให้เป็นก้อน จับแล้วก็เช็ดด้วยน้ำหนักมือที่สม่ำเสมอกันทั้งงานนะคะเพื่อดึงให้น้ำยาลักมันหลุดออกมา หรือการถอนออกมาที่เท่ากันนะคะ ให้เราใช้ลูกประคบที่มีฝุ่นแป้งอยู่นะคะตบที่มือเพื่อไม่ให้เหงื่อจากมือค่ะ ไปแตะอยู่บนพื้นที่เราได้เช็ดลักไว้แล้วนะคะ นี้เราก็แตะ นะคะมันก็จะมีความเหนียวอยู่ในระดับหนึ่งทีนี้เราก็ใช้แผ่นทองในการแปะลงไปนะคะ วิธีการแปะก็คือ เราจะจับ แผ่นทองมา ตามประมาณที่เราสามารถจับได้นะคะเดี๋ยวจะวาง เป็นขั้นแบบนี้นะคะเป็นขั้นแบบนี้ ก็จะเปิดแผ่นทองมาแบบนี้ นะคะแล้วก็จับแล้วก็วาง นะคะแล้วเราลองกดดูว่า พื้นมันเงาหรือเปล่าถ้ามันเงาขึ้นมาแสดงว่า น้ำยาลักของเรา ได้ที่แล้วนะคะสามารถติดทองได้นะคะ วิธีการติดนะคะแผ่นต่อแผ่นก็คือเราจะให้มันทับกันอยู่ประมาณ2มิลนะคะไม่เกินเนื่องจากว่าถ้าเราทับกันมากเนี่ยมันจะเป็นรอยต่อของทองที่ชัดเจนนะคะก็เราก็จะเปลืองปริมาณของทองด้วยนะคะเราก็จะให้พับกันในระยะที่ห่างประมาณมิลถึง2มิลนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดของการปิดทองนะคะก็ดูว่าตรงไหนที่มันเป็นรอยต่อรอยห่างเราก็จะเอาแผ่นทองนะคะมาปิดนะคะ วิธีการปิดก็คือเราจะหัก เขาเรียกว่าหักแผ่นทองนะคะเขาก็จะติด ในส่วนที่มันห่างกันอยู่ อันนี้เราปิดทั่วทั้งชิ้นงานแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะกดลายให้แผ่นต่อของทองต่อกันนะคะเราจะเริ่มกดตั้งแต่ส่วนที่มันทับซ้อนกันของลายนะคะของทองอันนี้นะคะเราก็ใช้นิ้ววางแล้วก็กดนะคะ กดลงบนแผ่นทองอันนี้ นะคะ ออกแรงมือนิดนึงนะคะแล้วก็กด ใช้วิธีกดนะคะจะไม่ดันถ้าดันแล้วจะทำให้แผ่นทองมันแตกแล้วมันจะทำให้เป็นรอยช้ำของทอง อันนี้นะคะเราก็ปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้สำลีวนเพื่อดึงแผ่นทองแล้วก็กดแผ่นทองให้แน่นอีกทีหนึ่งนะคะเราก็จะใช้สำลีม้วนเป็นก้อนเหมือนเดิมแล้วก็ค่อยๆวนนะคะเพื่อกดแผ่นทองให้มันแน่นขึ้นนะคะ พอเราก็วนให้ทั่วเพื่อกดให้แผ่นทองมันแน่นขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปล้าง นะคะเป็นการรดน้ำอีกทีหนึ่งค่ะ
อันนี้เราปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปรดน้ำนะคะล้าง แผ่นทองในส่วนที่เราไม่ต้องการให้ติดบนลายออกนะคะก็คือส่วนที่จะหลุดก็คือส่วนของน้ำยาหอระดานที่เราได้ตัดเส้นไว้ตั้งแต่ทีแรกนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาล้างนะคะหรือว่าเรียกว่าการรดน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะเอาวัสดุการ อุปกรณ์ในการรดน้ำมานะคะก็คือจะเอาน้ำใส่มาในกะละมังแล้วก็จะใช้ ฟอกกี้ฉีดน้ำนะคะราดลงไป
เราก็จะใช้น้ำพรมลงไปบนแผ่น อะคริลิกบนพื้นของเรานะคะเพื่อให้หอระดานหลุดออกมานะคะแต่ทีเนี้ยเราจะใช้ตัวช่วยในการซับให้หอระดานหลุดก็คือเปลือกของทองคำเปลวนะคะเราก็จะกางแบบนี้ ทับลงไปในส่วนที่เราปิดทอง นะคะ ทับในบริเวณที่เราปิดทองให้หลุดลงมานะคะเป็นตัวช่วยซับให้ทองมันหลุดง่ายขึ้นค่ะ วางต่อกันไปเรื่อยๆนะคะให้เต็ม ชิ้นงานให้เต็มตัวลายของเรานะคะ ตอนนี้สังเกตได้ว่าน้ำยาหอระดานในบางส่วนจะเริ่มหลุดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเขย่าเคาะให้หลุดออกมา ใช้สำลีนะคะชุบน้ำแล้วก็ใช้วิธีลูด ลายออกไปนะคะค่อยๆล้าง นะคะตอนนี้ เปลือกทองก็ค่อยๆซับให้หอระดานมันหลุดออกมานะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นส่วนทองที่เราไม่ต้องการให้ติดอยู่ที่พื้นก็จะหลุดออกมาเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเช็ด เศษทองออกนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะซับน้ำนะคะซับน้ำออกจาก ชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ ทองในส่วนที่เราถมหอระดานไว้ก็เริ่มหลุดออกไปแล้วนะคะเริ่มหลุดออกไป นะคะเหลือแต่ส่วนที่เราต้องการให้ติดอยู่บนพื้นนะคะอันนี้กระบวนการนี้เรียกว่าการรดน้ำนะคะ
อันนี้ก็คือเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็จะมาซับน้ำที่ติดอยู่ตรงบนชิ้นงานนะคะโดยใช้สำลีนะคะวางซับลงไป เพื่อจะดึงน้ำที่ติดอยู่บนชิ้นงานออกนะคะ
ก็จะค่อยๆซับลงไปเรื่อยๆนะคะ ในขั้นตอนนี้ ตัวทองยังไม่เซ็ตตัวที่ขนาดจะติดบนพื้นได้สนิทนะคะเราจะต้องรอเวลาอาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งที่ทองมันจะเซ็ตตัวแล้วก็ติดบนพื้นได้สนิทที่ไม่หลุดลอกออกมาถ้าไม่มีอะไรไปขีดข่วน ทำความสะอาดพื้นบางส่วนที่ไม่สะอาดอย่างเช่นพื้นที่ติด ยางรักติดหอระดานอยู่หรือว่าติดดินสอพองนะคะเราก็ค่อยๆเช็ดออกไป นี่คือชิ้นงานสำเร็จในการปิดทองลายรดน้ำในวันนี้นะคะ ในกระบวนการเรียนการสอน ลายรดน้ำของวิทยาลัยช่างศิลป์นครศรีธรรมราชเราได้สอนเทคนิคกระบวนการรูปแบบแบบลายรดน้ำแบบโบราณเพื่อให้เด็กนักเรียนนำไปพัฒนาทักษะสร้างเป็นงานสร้างสรรค์ในครั้งต่อๆไป
สุดท้ายนี้สำหรับนักเรียนที่มีความสนใจการสร้างสรรค์ผลงานลายรดน้ำนะคะ อยากให้ ตั้งใจฝึกฝนศึกษาหาข้อมูลในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ให้เกิดความชำนาญ เกิดความเชี่ยวชาญ เพื่อจะเป็นต้นทุนในการสร้างสรรค์ผลงานลายรดน้ำในรูปแบบที่หลากหลายต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ